ครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่านพบผมมิสเตอร์ Shinobinon นะครับก็หลังจากที่ หายไปค่อนข้างนานนะครับผม <laughs> ก็ เอาจริงๆก็สาเหตุหนึ่งก็ขี้เกียจด้วยครับผมแล้วก็อีกอย่างคืองานก็ยุ่งด้วยครับก็ กลับกันมากับ shogun 2 Total War ซึ่ง ช่วงนี้คือผมกำลังดูเขา cast เกมเกมหนึ่งอยู่ครับไอเกม Ghost of Yotei ครับแต่ว่าคราวนี้เนี่ยคือ มันจะมีศึกในยุคเซงโกคุที่ถูกพูดถึงในเกม Ghost of Yotei อยู่ 2 ศึกครับผมศึกแรกนะครับคือเป็นศึกของ ศึกไอยุทธ เซกิกาฮาระนะครับที่อัตสึตัวเอกของเราเนี่ยเขาเป็น อยู่ใน ไดเมียวอยู่ในกลุ่มไดเมียวฝ่ายตะวันตกนะครับผมซึ่งก็แพ้สงครามครับก็ แต่ว่าไอศึกนั้นเนี่ยคือ จะพูดยังไงดีอะ แต่ว่าศึกนั้นเนี่ยคือคนพูดกันเยอะแล้วอะพูดอย่างนี้ดีกว่าศึกนั้นคนพูดกันเยอะแล้วผมจะมาพูดอีกศึกหนึ่งครับผมซึ่งเป็นศึกของบอสตัวหนึ่งอะครับผมที่อยู่ใน Ghost of Yotei มันเคยไปร่วมนะครับผม ศึกนั้นก็คือศึกนี้ครับผมศึก mikatagahara นะครับผมซึ่งเป็นศึกที่ ผมว่าเนี่ยคือมันเป็นศึกยังไงเป็นศึกที่ฝ่าย Tokugawa อิเอยาสุนะครับผมปะทะกับ takeda ชินเกนซึ่งศึกครั้งนี้เนี่ยเป็นศึกที่ มันเป็นศึกที่สร้างความแบบย่อยยับเลยนะให้กับฝ่าย Tokugawa อิเอยาสึ อ่ะเดี๋ยวผมจะแบบขอจำ เกมนี้ผมขอจำลองเป็นฝ่าย takeda นะครับผมเพราะว่ามันจะง่ายกว่า เดี๋ยวมันจะง่ายกว่าเพราะอะไรเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับผม ในประวัติศาสตร์เนี่ยฝ่ายของ Tokugawa เนี่ยมีกำลังน้อยกว่า ฝ่ายของ takeda เนี่ยคือถึง3เท่าครับผม เดี๋ยว modify ก่อนแต่ว่า ในบันทึกเนี่ยบอกไว้ว่าฝ่าย Tokugawa เนี่ยคือมั่นใจว่าหน่วยปืนไฟของตนเนี่ยคือจะ สามารถต้านทานทัพม้าของ takeda ได้ นี่พลธนูสัก3ส่วน ที่เหลือเป็น ผมต่อให้นี่เลยเป็นยาริซามูไรเลย ที่ชนะทางทหารม้า ประมาณนี้ครับผม แต่ความจริงคือฝ่าย Tokugawa มีน้อยกว่านี้แต่ผมยอมให้เนี่ยคือฝ่ายอิเอยาสุนะครับส่วนฝ่ายของผมเนี่ยครับ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยคือ ในศึกเนี่ยคือมันจะเป็นทหารม้าซะเยอะนะครับผมแต่ว่าผมเอาทหารม้าสักประมาณนี้พอที่เหลือก็เนี่ยทหารราบเนี่ยผสมผสมกันไปแล้วในความจริงปกติเนี่ยคือฝ่ายเท่าในบันทึกเนี่ยฝ่าย Tokugawa เนี่ยคือจะเป็นฝ่ายที่โจมตีก่อนเดี๋ยวผมเริ่มเลย ผมเป็นฝ่าย takeda ชินเงนนะครับ ดูว่าเราบทขยี้ ยังไงอะ แล้วเราจะดูว่าเราจะบทขยี้ทัพของ Tokugawa ยังไงคือในศึกอะครับผมความเป็นจริงเนี่ย ปกติอะในศึกอะด้านหลังตรงเนี้ยของเอ้ยไม่ใช่สิด้านหลังของฝ่าย Tokugawa เนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นปราสาทฮามามัตสึ ซึ่งตอนแรกเนี่ยถ้าเกิดเป็นตอนแรกเนี่ยเท่าที่ผมจำได้ที่ปรึกษาของ Tokugawa เนี่ย ขอให้มีการตั้งรับในปราสาท แต่ว่า Tokugawa เหมือนตอนนั้นอะแบบยังไงอะคืออยากโชว์บารมีอะอยากโชว์ลูกน้องเอาว่ากูเก่งแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือมั่นใจในพลปืนไฟที่ โอดะโนบุนากะเองก็ภาคภูมิใจเหมือนกันอะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าความภาคภูมิใจมันจะเป็นยังไงครับผมเดี๋ยวผมจะจัดทัพอย่างนี้นะครับผม อาจจะไม่ตรงตามประวัติศาสตร์เป๊ะๆแต่ว่าถ้าที่ผมจำได้คือทัพม้าจะนำหน้า แล้วในความเป็นจริงอ่ะคือผมจะเข้าบุกตรงๆนะครับเพราะว่า เท่าที่อ่านในบันทึกประวัติศาสตร์จริงๆเนี่ยทั้งสองด้านเนี่ยคือ ด้านที่จะไปปราสาทฮามามัตสึทั้งสองด้านเนี่ยคือจะเป็นแม่น้ำขนาบข้างซึ่งเหมือนโอบตีด้านข้างไม่ได้เลยอะครับผมอ่ะ ผมก็เลยจะใช้จังหวะ ให้ takeda เนี่ยคือบุกตีเข้าข้างหน้าอย่างเดียวโอเคครับลุย ครับ โอเคอันนี้เราทหารม้า ไปนี่ก่อน เนี่ยครับตามประวัติศาสตร์จริงๆเลยครับผมเนี่ยฝ่าย Tokugawa เนี่ยคือเปิดฉากโจมตีก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูว่าทหารปืนของ Tokugawa จะยังไงครับนี่ takeda ชินเงินเราอยู่นี่นะครับ โอ้โหแล้ว Tokugawa เอียสุเนี่ยคือก็ พุ่งมาเลยนะครับ โอ้พุ่งนำมาก่อนเลยแบบนี้ก็ เสร็จโจร เดี๋ยวให้มันเข้ามาใกล้ก่อน เข้ามาเลยโอเคใกล้อีกนิดชิดอีกหน่อย โอเคเอ้ยอันนี้เราขนาบข้างไม่ได้สิคิดว่าทั้งสองข้างมีแม่น้ำอยู่ เอาเลย โอเค นี่ เอาดิ ไป โดนแล้วครับ โอเคครับ โอเคแล้วทหารม้าเข้าเลย คือในศึกเนี่ยคือทหารม้าเนี่ยคือเข้ากันยับเลยนะครับผม ตอนนั้นเนี่ย คืออันนี้บอกก่อนนะครับในประวัติศาสตร์จริงๆเนี่ยคือตัวของ Tokugawa ไม่ตายนะครับในบันทึกเนี่ยบอกไว้ว่า Tokugawa เนี่ยคือสลับชุดกับ ซามูไรคนหนึ่งอะครับแล้วก็ให้ซามูไรแล้วซามูไรคนนั้นเนี่ยอาสาแบบพลีชีพอะครับขี่ม้าออกมาประกาศกับศัตรูว่าเฮ้ยกูคือ Tokugawa อิเอยาสุแล้วก็บุกเข้าไปแล้วก็ตายแทนผมคิดว่าน่าจะเป็นซามูไรคนนั้นโอเค เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับทหารม้าจะ ต้านได้ไหม โอเค นี่ นี่ครับ เอาจริงๆคือเท่าที่ผมคิดว่าทหารของเอยาสุแพ้เนี่ยเพราะว่าคือ
A glorious victory will soon be yours.
ทหารยังไงอะ แบบว่า ทหารมา แบบว่าไอตอนพลปืนเนี่ยคือมันไม่มีรั้วไม้ขวางแบบตอนที่โนบุนากะในศึกนากาชิโนะไงครับผมเนี่ยทหารม้าเนี่ยบรรเลงได้เลย เนี่ยครับเดี๋ยวขอ continue ไปก่อนซึ่งในประวัติศาสตร์เนี่ยบันทึกไว้ว่าฝ่ายอิเอยาสุเนี่ยเหลือไพร่พลกลับ ปราสาทฮามามัตสึเนี่ยคือแบบแค่กระจึงเดียวอ่ะไม่ถึงไม่กี่พันคนอ่ะ เพราะว่าคือโดนทหารม้าของชินเกนเนี่ยคือสังหารหมู่หมดเลย เนี่ยครับ เนี่ยผมอาจจะจำลองได้แบบ ไม่ถูกต้องเท่าไหร่ อ่ะ ไม่ใช่ดิคือไม่แม่นยำเท่าไหร่แต่คือในศึกมันจะประมาณนี้แหละครับเพราะว่าในศึก Mikatagahara เนี่ย ฝ่าย takeda ชินเงนเนี่ยมีประมาณ 30,000 ถึง 35,000 ในขณะที่ฝ่ายของ Tokugawa เนี่ยรวมกับกำลังเสริมของโอดะโนบุนากะประมาณ 3,000 เนี่ยก็รวมแล้วได้ประมาณ 11,000 ต้นๆ ก็ประมาณนี้แหละครับผม เนี่ยครับ เนี่ยคือชนะได้แบบไม่ยากเย็นเลย เนี่ยคือแล้ว ในประวัติศาสตร์เนี่ยคือเอาจริงๆเนี่ย ถ้าเกิดสมมติว่าปล่อยเวลาเนี่ยอาจจะฆ่าได้เกือบหมดเลยนะเพราะว่าในประวัติศาสตร์เนี่ย คือฝ่ายของ Tokugawa เนี่ยคือตายแบบ ย่อยยับแบบเกือบหมดอ่ะ ครับผม แต่ว่าผมจะลองเล่นแบบนี้บ้างครับผม อ่ะสมมติว่าถ้าเปิดผมเป็นฝ่าย Tokugawa เนี่ย ถ้าผมเป็นฝ่าย Tokugawa แล้วผมแบบว่ายังไงอะ อันนี้ฝ่าย takeda ก็ได้ แล้วก็ ผมเป็นฝ่าย Tokugawa แล้วก็เปลี่ยนเป็นลบกันในปราสาทฮามามัตสึแทน จะเป็นยังไงสมมุติว่าเอาทหารถ้าสมมุติว่าผมเอาทหารแบบยังไง ลบในปราสาทแทนจะเป็นยังไงเนี่ย1 2 3 4 5 6ประมาณนี้แล้วกัน ส่วนพลธนูสักเนี่ย ที่เหลือ1 2 3 4 5 6แล้วก็1 2 3ประมาณ เนี่ยประมาณนี้แล้วกัน อันนี้คือทหารของฝ่าย takeda แล้วกัน โอ้โหเฮียมีปืนใหญ่เฮ้ยฝ่าย takeda ไม่มีปืนใหญ่ดิ ฝ่าย takeda ผมจัดให้นี่แล้วกัน ส่วนใหญ่คือจะเป็นทหารม้า ผมเอาทหารม้าให้แล้วกัน ทหาร takeda ส่วนใหญ่เป็นทหารม้านะครับผม โอเคสมมุติว่า เป็นการจำลองว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเดี๋ยวขอดูแมปก่อน นี่แล้วกัน ผมจะลองจำลองว่าถ้าสมมุติว่าผมที่เป็นฝ่าย Tokugawa เนี่ยตั้งรับอยู่ในปราสาทฮามามัตสึเนี่ย อันนี้หาแมปปราสาทฮามามัตสึไม่ได้เอาที่มันใกล้เคียงแล้วกัน เอาปราสาทอื่นแล้วกันเนี่ยคือจะสามารถต้านทานทัพของ takeda ชินเงนได้ไหม เดี๋ยวผมจะลองเล่นดู โอเค นี่ครับ โอเคผมจะใช้วิธีอย่างนี้นะ ทหารดาบเตรียมพร้อมไว้ อันนี้ทหารปืน หน่วยปืนไฟแล้วเดี๋ยว ปืนไฟรอไว้ก่อนแล้วก็ โอเคนี่ลงจากม้าเลย โอ้โหเหี้ยกี่ด้านวะเฮ้ย เฮ้ยนี่ไง นี่ไงโอเค นี่ไงเอาพลปืน นี่ โอเคผมเอาพลปืนกระจายไปก่อนแล้วกัน ส่วนพลดาบเดี๋ยว เอามาตรงนี้ก่อน หน่วยเดียวก็น่าจะพออยู่นี่ โอเค พลธนู เอา จบตั้งไว้ตรงที่มันพวกมันเยอะๆดีกว่า โอ้ยเหี้ยข้างหลังก็มีเว้ย ชิบหาย โอเคเดี๋ยวพวกมันคงมาละ เฮ้ยนี่ไง เอาไปตรงนี้ก่อนแล้วกัน นี่ไง เอาไปตั้งรับตรงเอาพลปืนหน่วยหนึ่งไปตั้งรับตรงนี้ก่อน โอเค โอเคตอนนี้พวกมันเล่นป้อมหนึ่งละ โอเค พวกมันเริ่มมาตรงนี้ละ แต่ไม่เป็นไร เรามีทหารดาบหน่วยหนึ่งเตรียมพร้อมอยู่ โอเคพวกมันยึดป้อมแล้วแต่ไม่เป็นไรช่างมัน โอเคตอนนี้พวกมัน เริ่มทยอยมากันละ โอเคเดี๋ยว ตรงไหนจะมาถึงก่อนวะ โอเคนี่ไงตรงนี้มาแล้วครับผม หน่วยแรกมือมาแล้ว นี่ไง อ๋อ อ๋อ ทำไมมัน เนี่ยทำไมมันไม่ค่อยเข้า ทำไมไม่ค่อยอยากจะเข้ากำแพงเลยวะ โอเคครับเริ่มเปิดฉากยิงละ โอเค เอาทหารตั้งไว้ตรงนี้ ส่วนนี้ก็ตั้ง ไว้เตรียมพร้อม โอเค โอเคครับพลปืน เนี่ยพลปืนจะทำงานได้ดีหลังกำแพงฮะ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเอาคือเอาตรงนี้ไม่ เอาไว้ตรงนี้ไม่ได้ก็เอาไว้ข้างหลังแล้วกัน โอเค โอเคบุกขึ้นมาเลย นี่ เรากันไว้ โอ้เฮีย frame rate ตกบ่อยจังวะ โอเค โอเค มันก็ค่อยๆขึ้นมาละ นี่ พลปืนของพวกมันนะฮะ โอเคทยอยขึ้นมาละ โอ้มันยึดป้อมได้แล้วแต่ไม่เป็นไร เยอะจริงๆ โอ้โหทหารม้าเหาะทหารม้า ลง พอลงจากม้านี่คือแม่งขยะเลยอะ <laughs> ลงจากม้านี่คือขยะดีๆเลย โอเคครับเริ่มลุยละ โอเคให้พลปืนถอยกลับไป ชั้นใน โอเค เออ เดี๋ยวมันจะขึ้นมาแล้วเนี่ย โอเค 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 ตอนนี้พวกมันทยอยขึ้นมาแล้ว หายพลปืนถอยมาก่อน ให้พลดาบไปแทนนะ โอเค จำลองสถานการณ์ โอ้โห มีพระด้วยเว้ย มีพระด้วยพระมาแล้วจ้า เฮ้ยถอยก่อน ให้พลปืนถอยก่อนดีกว่า นี่พลดาบมาละ เฮ้ยถอยมาตั้งแนวปืนก่อนนะตอนนี้ พลธนูถอยมานี่ เฮ้ยนี่ไงถอยเอาพลดาบถอยมัดให้อยู่ ห่างระยะป้อมธนูก่อน นี่ เอาพลปืนมานี่เลย เนี่ยทำไมมันไม่ตั้งตรงนี้วะ พลปืนเอามา เฮ้ยแม่งมาแล้วเนี่ย เฮ้ยตั้งป้อมปืนตรงนี้ดีกว่า เนี่ยมันคือคนปืนมันไม่ยอมอยู่ตรงกำแพงไง อ้าวเฮียแล้วคนดาบมีอีกไหมเนี่ย คาตานะซามูไรตอนนี้ กระจายตัวกันไปหมดละ โอ้โห ไม่เป็นไรท่าน เอาท่านเอสุลุยเองเลยเว้ย นี่มา มาดิ มีโอกาสบอกว่า นี่ไง เอาพลปืนมาตั้งนี่เลย โอ้โหเริ่มถอยเริ่มหนีออกจากสมรภูมิแล้วครับตอนนี้ โอ้โหท่าน Tokugawa ลุยเองครับผมตอนนี้ เฮ้ย ทหารดาบมาช่วยตรงนี้ก่อนเลย นี่ โหตรงนี้ชิบหายตรงนี้แนวแตกแล้วว่ะ
Our entire unit has perished, my lord.
เฮ้ย รีบไปช่วยตรงนี้เลย รีบเลยรีบเลย ที่200บ้าเอ้ย เอาจริงๆก็ไม่แปลกใจหรอกนะถ้าไม่ชนะ
The men are fatigued, my lord, and some must rest.
โอเค บีบแนวปืนเลยครับ นี่ โอเคให้แนวให้พลปืนบีบเลย เฮ้ย นี่ไง takeda ชินเงนมาแล้วฮะ ให้ไปวัดกันเลย ตอนนี้เดี๋ยวให้พลปืนไป ตามไล่ยิงฮะ โอเค พลดาบเตรียมพร้อมเลย พลธนูตั้งเลย พลดาบตั้งนี่พลธนูตั้ง นี่ไงเดี๋ยวพวกมันมาตรงนี้
Our entire unit has perished, my lord.
โอเค โอเค นี่ เฮ้ยมีเฮ้ยชนะอยู่อ่ะ เอาจริงๆเนี่ยคือ ผมว่าถ้าเกิดสมมุติว่าฝ่าย Tokugawa อิเอยาสุเนี่ย ตั้งรับอยู่ใน ปราสาทฮามามัตสึเนี่ยคือ มันก็ มีโอกาสมันก็มีโอกาสที่จะพอต้านทานได้อะถึงแม้ว่าฝ่ายของ Tokugawa จะ ยังไงอะฝ่ายของ Tokugawa จะเสียหายหนักแต่ก็นะ แต่ก็คืออย่างน้อยก็ไอ้นี่ได้ครับผม คือ พูดตรงๆอ่ะ คือเป็นโชคดีของ Tokugawa อิเอสุเลยนะครับ ที่ตอนนั้นเนี่ยคือชินเงนเนี่ย น่าจะป่วยหรือไม่ก็ คือบางบันทึกเนี่ยบอกว่าป่วยบางบันทึกก็บอกว่าถูกยิง พอถูกยิงเสร็จสุดท้ายก็ต้องถอนกำลังกลับเพราะว่ากลัวกำลังเสริมของโอดะโนบุนากะแล้วก็ฝ่ายอุเอซึกิเคนชินที่อาจจะบุกมาทางเหนือ สุดท้ายก็เลยต้องถอยกลับไปคือตอนนั้นเนี่ยคือแบบโชคดีของฝ่าย Tokugawa เลยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แหละอ่ะคือหายไขข้อข้องใจละอ่ะโอเคครับก็สำหรับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรต่อก็ มาคอยดูกันแล้วครับผมก็สำหรับ ใครที่ชื่นชอบก็ติดตามกดไลค์กดแชร์กด sub กันได้นะครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับผมโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ